สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยโสธรค่ะ เพิ่นก็ได้จัดกิจกรรมนะคะ วันครูครั้งที่ หกสิบแปด นะคะ ภายใต้หัวข้อที่ว่าครูดีสอนดีศิษย์ดีเรียนดีมีความสุขนะคะ เพื่อที่จะระลึกถึงนะคะ พระคุณบูรพาจารย์ส่งเสริมความสามัคคีนะคะ ระหว่างครูและกับบุคลากรทางการศึกษานั่นเองค่ะ ซึ่งบรรยากาศการจัดงานวันครูนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคยโสธร โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยโสธร จัดขึ้นภายใต้หัวข้อที่ว่าครูดีสอนดีศิษย์ดีเรียนดีมีความสุข ซึ่งก็มีนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ ซึ่งการจัดงานวันครูก็เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ส่งเสริมสามัคคีธรรมระหว่างครูและกะความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับประชาชน พร้อมทั้งส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ประกอบคุณงามความดี หรือว่าทำประโยชน์ต่อวงการศึกษาให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน ตลอดจนเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนรุ่นหลังได้ยึดถือปฏิบัติตาม จากนั้นนะคะก็เป็นพิธีบูชาบูรพาจารย์ การอ่านสาร การมอบโล่และก็ใบประกาศเกียรติคุณแก่คณะครู พร้อมทั้งได้ขอบคุณคุณครูทุกคนที่ได้ร่วมใจร่วมพลังมุ่งมั่นทุ่มเทในการสั่งสอนลูกศิษย์อย่างเต็มกำลังความสามารถ แต่จังใดก็ตามค่ะ ทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มุ่งเน้นเรื่องของการเฮ็ดงานด้วยกัลยาณมิตรภายใต้แนวทาง จับมือไว้แล้วก็ไปนำกัน พร้อมกับสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ผู้เรียน สร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นของสังคม และก็ป้องกันภัยคุกคามในชีวิตทุกรูปแบบ ปลูกฝังทัศนคติพฤติกรรมและก็องค์ความรู้ในการใส่สื่อสังคมออนไลน์ และก็ไซเบอร์อย่างสร้างสรรค์ ยึดหลักที่ว่าเรียนดีมีความสุข เพื่อส่งเสริมและก็พัฒนาเยาวชน ให้เติบโตเป็นบุคลากรที่สำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศชาติต่อไป